กราบสวัสดีครับ FC ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้มาพบกับเซลล์ต้นอีกแล้วนะครับที่โชว์รูม Isuzu King ยนต์สาขาพิมายนะครับยังไงก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเซลล์ต้น Isuzu คนเดิมด้วยนะครับผมก็คลิปนี้นะครับเซลล์ต้นจะมารีวิวครับต้องบอกว่าตัวนี้เป็นตัวท็อปสุด นะครับของเกียร์ธรรมดาเลยนะครับราคาเนี่ยจะอยู่ที่ 986,000 บาทนะครับ 986,000 บาทนะครับสีของเขานะครับจะมีให้เลือกทั้งหมด 5 สี สีแรกนะครับที่จะมารีวิวในวันนี้เป็นสีเทาดำสีที่ 2 สีส้มนะครับสีที่ 3 สี ดำ นะครับ บอลเงินและสีสุดท้ายนะครับที่ต้องบวกราคาเพิ่ม 7,000 เนี่ย ก็คือสีขาวมุกนะครับสีขาวมุกนะที่เราต้องบวกเพิ่ม 7,000 นะครับแต่ถ้าเป็นราคาสีอื่นจะอยู่ที่ 986,000 บาทนะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 3,000 นะครับเดี๋ยวเซลล์ต้นจะพาทุกท่านไปดูนะครับว่าออปชันของตัว ZP ที่เป็นตัวท็อปสุดของเกียร์ธรรมดาและเครื่อง 3,000 เนี่ยเขามีอะไรให้เรามาบ้าง มันจะคุ้มค่ากับเงิน 986,000 บาทหรือเปล่าไปดูกัน นี่เลยนะครับผมคันนี้นะครับก็เป็นตัว ZP นะครับซึ่งเป็นตัวท็อปสุดแล้วนะครับของรถเกียร์ธรรมดาและเครื่องก็เครื่อง 3,000 ด้วยนะครับผม ออปชันนะครับที่เราจะได้นะครับจากรถรุ่นนี้นะครับก็จะมีไฟหน้าโปรเจคเตอร์ นะครับมีไฟ LED อยู่ในโคมนะครับแล้วก็ไฟสูงไฟต่ำอยู่ในหลอดเดียวกันของโปรเจคเตอร์ตัวนั้นนะครับไฟเลี้ยวนะครับกระพริบอยู่แล้วก็ด้านล่างนะครับตรงนี้เป็นไฟตัดหมอกเป็นไฟ LED นะครับตัดหมอก LED กระจังหน้านะครับเป็นชุบโครเมียมอย่างแน่นอนครับเพราะเป็นตัวท็อปสุดเนาะแล้วก็มีโลโก้ Isuzu ชุบโครเมียมแบบนี้มาให้นะครับทุกๆท่านเห็นไหม นะด้านหน้าก็จะประมาณนี้ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วในตัว Highlander ครับหน้าตาเขาก็จะใกล้เคียงกันอยู่แล้วนะครับไม่ได้แตกต่างอะไรกันสักเท่าไหร่ด้วยออปชันที่ใส่มาเพราะว่าผมเชื่อว่า Isuzu เนี่ยมีข้อดีอย่างหนึ่งนะฮะ LDA เนี่ยเขาเป็นตัวเริ่มต้นของตัวยกสูงใช่ไหมแต่ปรากฏว่าไม่ว่าจะเป็นไฟกระจังหน้าอะไรพวกนี้เขาให้มาแบบเดียวกับตัวท็อปเลยมันก็เลยทำให้เห็นว่าภายนอกไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่แต่หลักๆเดี๋ยวมาดูภายในครับ นี่ครับสำหรับตัวล้อแม็กนะครับตัวนี้ก็จะให้เป็นแม็กขอบ 18 มานะเป็นยาง Bridgestone นะครับ265 60 ขอบ 18 ซีรีส์ยางนะขนาดยางก็265 60 ขอบ 18 นะครับเป็นแม็ก6รู แม็กสวยนะฮะตรงนี้จะเป็นสีเทา แล้วก็ตรงนี้จะเป็นแบบปัดเงานะครับสวยเลยนะช่วงล่างด้านหน้านะครับระบบเบรกความปลอดภัยก็ ABS มีระบบกระจายแรงเบรกเพิ่มแรงดันน้ำมันเบรกให้ ทุกท่านเป็นไงนี่ระบบเบรกนะครับก็คือให้มาครบนะครับในเรื่องของความปลอดภัยถ้าท่านมาลองขับรถตัวใหม่ผมอยากให้ลองเบรกแล้วท่านจะบอกว่าเบรกมันหนึบนะครับเพราะว่ามีระบบพวกนี้เข้ามาช่วยนะ ที่ปัดน้ำฝนนะครับตัวนี้เป็นตัวฉีดน้ำอยู่ที่ตัวใบปัดเลย นะครับเวลาที่เราฉีดเนี่ยจะสังเกตได้ว่าข้อดีของมันนะมันจะไม่ฟุ้งกระจายและเวลาขับรถเร็วๆเนี่ยบางทีถ้าเป็นตัวฉีดแบบรุ่นปกติใช่ไหมมันจะฟุ้งกระจายบางทีโดนกระจกไม่หมดหรอกโดนลมพัดไปบ้างแต่อันนี้คือมันฉีดใส่กระจกมันทำให้สะอาดนะครับแล้วก็น้ำไม่ฟุ้งกระจายข้อดีนะ โลโก้ Isuzu นะเอ้ย Highlander นะเป็นชุบโครเมียมนะครับทุกท่าน รถ Isuzu เนี่ยเราต้องแยกก่อนนิดนึงนะครับรถมันจะมี3ประเภท1คือ Highlander นะครับ Highlander ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะ2ก็จะเป็นหนูด X Series นะครับที่มีชุดแต่งมี sport bar แล้วก็3ที่เป็น V-Cross นะครับเป็น 4x4 แต่ต้องบอกรถทุกรุ่นนะครับมันเป็นรถปีเดียวกันนะครับไม่มีตัวเก่าตัวใหม่นะปัจจุบันเพียงแค่ว่าโดยการเปิดตัวของรถเนี่ยเขาจะทำเป็นตัวปกติมาก่อนแล้วค่อยขยับเป็นตัว X Series คือเหมือนใส่ชุดแต่งเพิ่มขึ้นมานะครับ กระจกมองข้างนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะด้านบนนะครับแล้วก็ด้านล่างเป็นฐานสีดำเหมือนกัน ทุกรุ่น นะครับทุกรุ่นนะ ค่ะเว้นแต่ตัว S นะครับต้องบอกงี้เว้นแต่ตัว S นะครับ LDA ก็ฐานล่างเป็นสีดำเหมือนกันนะครับทีนี้ไฟเลี้ยวก็จะมีติดอยู่ข้างๆวันนี้เป็นแนวยาวเลยเห็นไหมเนี่ยถ้ามองข้างนี้จะเห็นเป็นแนวยาวแต่ว่าถ้าตอนคืนมันจะชัดกว่านะครับแล้วก็ถ้าทุกท่านนะครับซื้อตัว ZP นะสิ่งที่ทุกท่านจะได้ต่อไปก็คือ มือเปิดโครเมียมบันไดข้างจากโรงงานนะครับ บันไดข้างจากโรงงานมีกระจกไล่ฝ้าด้านหลังให้ นะครับล้อหลังนะครับซีรีส์ยางก็เป็นแบบเดียวกับด้านหน้านะครับผม265 60 ขอบ 18 นะแหนบก็จะเป็นแบบ3แผ่นนะครับที่มีขนาดใหญ่และยาวนะครับเพื่อรองรับน้ำหนักการบรรทุกที่ดีขึ้น นะครับ ตัวนี้นะไฟท้ายนะครับก็จะเป็นไฟ LED นะครับไฟเบรกเป็น LED นะแต่ว่าไฟเลี้ยวกับตัวไฟถอยเนี่ยยังเป็นหลอดแบบ multi-reflector อยู่ตอนคืนนะครับจะสังเกตจะเห็นไหมแดงๆสี่เหลี่ยมครับแบบนี้คือมันจะติดทั้งข้างบนทั้งล่างเลยครับแต่เวลาเบรกปุ๊บมันจะสว่างให้ชัดเห็นว่าเราเบรกมากกว่าเดิม นะครับ มือเปิดด้านท้ายนะครับเป็นชุบโครเมียมมีกล้องมองหลัง built-in มาให้นะครับตัวรถนี่เห็นไหมเกรด ZP แล้วก็บันได กันชนท้ายนะฮะกันชนท้ายเป็นแบบ built-in นะครับทุกท่านเป็นสีเดียวกับตัวรถแต่ตรงฐานที่เหยียบจะเป็นสีดำแล้วก็ตัวปี 2020 เนี่ย ต้องบอกว่าตัวปี 2021 ณ ปัจจุบันเนี่ยเป็นปี 2021 แล้วนะครับ ซึ่งไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของราคาใดๆราคาก็ยังอยู่ราคาเดียวกับปี 2020 นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับมีหลายท่านมาถามว่าพอปีนี้ล้อกระทะนะเป็นแบบไหนเดี๋ยวผมให้ดู นะครับเห็นไหม คือล้อกระทะเนี่ยมันจะเป็นยางอะไหล่มันจะเป็นล้อกระทะแล้วนะครับมันจะไม่ใช่ล้อแม็กเห็นไหมมันจะมีรูๆกลมๆอันนี้คือเป็นล้อกระทะ นะครับเป็นล้อกระทะนะ ก็จะได้เข้าใจตรงกันว่าเป็นล้อกระทะนะครับไม่ได้เป็น ล้อแม็กนะครับแต่ถ้าคันไหนที่เป็นล้อแม็กคันนั้นก็จะได้เป็นในตัวของ โมเดลปี 2020 นะครับ นะ ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ ระบบกุญแจเดี๋ยวผมให้ทุกท่านดูนะ พอมาเป็นตัวท็อปเดี๋ยวผมปิดสัญลักษณ์ข้างในก่อน ปิดระบบไฟมันก่อนแป๊บหนึ่ง เมื่อกี้กดเลย <laughs> นะนี่ ระบบกุญแจนะครับจะเป็นกุญแจรีโมทนะครับก็จะมีตัวล็อกประตูและปลดล็อกประตูนะครับ แล้วก็จะมีปุ่มกดปลดล็อกหรือล็อกที่ตัวมือเปิดนะครับรัศมี 80 เซนที่กุญแจอยู่สามารถกดล็อก หรือกดปลดล็อกที่ตรงนี้ได้เลย เพื่อความสะดวกสบายนะครับฉุกเฉินก็ สามารถกดปุ่มเพื่อดึงกุญแจออกมาไขได้ นะครับ เปิดออกมาก่อน ปึ๊บ มาที่แผงประตูครับทุกท่าน แผงประตูนะวัสดุเป็นหุ้มหนังทุกจุดไหนก็แล้วแต่ที่มีการหุ้มหนังครับตรงนั้นนะข้างในมันจะเป็นวัสดุบุนุ่มอยู่ ไว้กดไปเนี่ยมันจะนุ่มๆนิดนึงนะครับนุ่มๆนิดนึงนะแล้วตัวนี้นะครับก็จะมีนี่ตัวข้อพวกมือเปิดต่างๆพวกกระจกไฟฟ้าปรับมุมมองไฟฟ้าเป็นสีดำ piano black มีตัวพับกระจกไฟฟ้าให้กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า นะครับแล้วก็ตัวเบาะ นี่ ตัวเบาะครับทุกท่านเป็นเบาะหนังเป็นไง งานเย็บงานตึงดีไหมสวยไหม นะครับก็ปีกเบาะเนี่ยสังเกตได้เลยนี่ จะยืดออกมาเยอะเยอะมากเพื่อโอบรัดเรานะครับให้เวลาขับรถเนี่ยมันกระชับมากขึ้นนะครับทุกท่านนี่ข้อดีของเบาะใหญ่ๆแต่มาลองนั่งเลยครับนั่งสบายแน่นอนนะครับ ZP นะครับเราจะได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับก็สามารถที่จะปรับเอนได้นี่เห็นไหมเอนแล้ว นะครับยกตัวเบาะขึ้น ได้ เลื่อนหน้าเลื่อนหลัง นี่ถอยหน้าถอยหลังได้ นี่แล้วก็ด้านหน้าของเบาะตรงนี้ครับมันสามารถยกขึ้นได้เห็นไหมขึ้นมาละ หรือถ้าเราจะกดลง แล้วแต่ความถนัดการนั่งของแต่ละคน เนาะ นี่ประมาณนี้นะครับ ตำแหน่งนะครับการใช้งานภายในตัวรถนะ ที่เปิดฝาถังน้ำมันนะครับอยู่ตรงนี้ฝากระโปรง นะครับตัวนี้มีเอาไว้ซ่อนตังภรรยาแต่ผมว่าซ่อนตรงนี้ไม่ได้นะฮะเพราะว่ามันเป็นจุดที่ มองเห็นง่ายเดี๋ยวใครมีที่ซ่อนเด็ดๆคอมเมนต์มาหน่อยฮะเดี๋ยวผมก็จะซ่อนเหมือนกัน <laughs> นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นนะครับตัวเปิดไฟหน้าสามารถปรับไม่ใช่ตัวเปิดไฟหน้าตัวปรับไฟหน้าสูงต่ำ นะครับก็คือบางทีเนี่ยเราบรรทุกของหนักหน้ามันเชิดใช่ไหมแล้วไฟมันขึ้นกิ่งไม้เราก็ปรับให้มันหักเหลงได้3ระดับเพิ่มเติมจากเลข0นะถ้าเลข0คือ ค่ามาตรฐานปกติทั่วไปนะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับตำแหน่งตัวนี้ที่เป็นรูปออฟก็คือตัวเปิดปิดการทำงานไม่ใช่ตัวเปิดสิตัวเปิดและปิดนั่นแหละการทำงานระบบป้องกันการลื่นไถลแต่ว่าทุกครั้งนะครับทุกท่านที่เราสตาร์ทรถขึ้นมาเนี่ยไอโหมดระบบป้องกันการลื่นไถลระบบป้องกันออกตัวล้อฟรีเนี่ยมัน standby การทำงานให้เราทุกครั้งอยู่แล้วเราไม่ต้องเปิดนะครับคอยแต่ปิดอย่างเดียวเท่านั้นแต่เวลาปิดแล้วเราก็เปิดที่ปุ่มตรงนี้ได้เลย นะครับ พอเข้ามาที่พวงมาลัยนะฮะ นี่ครับ เปิดฟึบ ตัวนี้นะครับฟังก์ชันตัวนี้นะครับจะเป็น Cruise Control หรือตัวล็อกความเร็วนะครับ Cruise Control ของรถปิกอัพของ Isuzu เนี่ยยังไม่ได้แปรผันตามความเร็วของรถนะครับผม นะเราต้องควบคุมความเร็วเองนะครับ ตัวนี้นะเป็นตัวเลื่อนเมนูหน้าปัดเลื่อนใหม่เนี่ยครับเลื่อนไป ที่ B นะครับนี่ การสิ้นเปลืองน้ำมันณขณะเหยียบคันเร่งนะครับก็คือแบบเรียลไทม์นะก็มีโชว์ นะครับอันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าทิศนะครับทิศในทางขับขี่ทิศเหนือทิศใต้นะครับซึ่งโหมดตัวนี้จะดูได้ตั้งแต่ตัว ZP ขึ้นไปนะครับ แล้วก็มีโหมดการแสดงเครื่องเล่นอยู่ว่าตอนนี้อยู่ในโหมดอะไร นี่อย่างตอนนี้ผมเปิดอยู่ที่โหมด FM2 อันนี้มันก็จะเป็น FM2 แบบนี้ นะครับแล้วก็การตั้งค่าเมนูต่างๆแล้วก็กลับสู่โหมดปกตินะครับ ด้านซ้ายนะครับทุกท่านก็จะเป็นวิทยุควบคุมที่พวงมาลัยเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับสามารถปรับตรงนี้ได้เลย นะครับแล้วก็การปัดเปิดไฟเลี้ยวนะครับของ Isuzu เนี่ย จะอยู่ด้านขวานะครับไฟหรี่ไฟต่ำ ผลักออกไฟสูงตรงนี้ก็เปิดปิดไฟตัดหมอกตรงนี้ได้ที่ตัวกลมๆเล็กๆนะครับแบบนี้นะครับแล้วก็ส่วนด้านซ้ายนะครับตัวนี้เป็น ที่ฉีดปัดน้ำฝนนะครับ ดึงลงทีแรกสามารถปรับหน่วงความเร็วได้ตรงนี้ เนี่ย กดที่2ก็คือเป็นอัตโนมัติแล้ว นะครับแล้วแต่นะครับว่าฝนตกตอนนั้นจะ ความแรงประมาณไหนเราก็เปิดเอาเลยตามความเหมาะสม นะครับ เก๊ะใส่ของด้านบนมีไฟจอดฉุกเฉินนะครับแล้วก็ ข้างบนเนี่ยจะเป็นวัสดุหุ้มหนังนะครับเดินได้สีขาวเห็นไหม นี่ งานความเส้นคมตัดเหลี่ยมเป็นไงครับ สวยในส่วนของหน้าจอนะครับตัวนี้จะได้เป็นหน้าจอ9นิ้วนะฮะนี่ ขนาดจอแสดงผลเห็นไหม9นิ้วนี่ครับ ก็สามารถดูแผนที่อะไรพวกนี้ได้เลยนะเห็นไหมมีแผนที่ในตัวอันนี้เป็นเวลาอันนี้จะเป็นโหมดของการแบ่งหน้าจอออกเป็น2ส่วนนะครับด้านซ้ายดูเวลาด้านขวาดูแผนที่แต่ถ้าเราอยากดูแผนที่อย่างเดียวอย่างเงี้ยครับ อันนี้ผมเข้าโหมดเพลงนะมันสามารถเลื่อนเปลี่ยนได้เห็นไหมเนี่ย อันนี้ก็สามารถเลื่อนเปลี่ยนได้เนี่ยเห็นไหมแต่ถ้าเราอยากดูโหมดเดียวปุ๊บเราก็ไอ้ตรงเลื่อนลงมาแล้วก็ปัดตรงนี้ครับให้มันเป็นรูปไม่แบ่งหน้าจอ นะมันก็จะ ขึ้นไป เนี่ยสมมุติเรากดแผนที่ปุ๊บมันก็จะมาแบบเต็มๆหน้าจอให้เราเลยนะครับแบบนี้แต่ข้อดีของ2หน้าจอมันก็สะดวกตรงนี้ครับท่านผมให้ดูนะ เอ้ยกลับก่อนสิจะวิ่งไปไหน <laughs> อ่ะ นี่มันสะดวกตรงนี้ครับ สมมติว่าอันเนี้ยเราเข้าโหมดเล่นเพลงใช่ไหม เนี่ยเราสามารถที่จะแบบว่าดูคลื่นได้เลยไง โดยที่แผนที่ก็ยังดูอยู่อย่างเงี้ยครับเราก็เลือกโหมดดูได้อย่างเงี้ยครับ แล้วก็กดกลับมามันก็จะกลับมาหน้าเดิมอันนี้ก็เล่นไปอันนี้ก็เล่นไปแล้วแต่เราอย่างเงี้ยครับ นะ ระบบแอร์นะครับเดี๋ยวระบบกดปุ่มสตาร์ทตัวนี้จะได้เป็นปุ่มสตาร์ทนะครับทุกท่านนะกุญแจนะครับอยู่ภายในรถนะครับก็สามารถสตาร์ทรถได้ รถเกียร์ธรรมดาเหยียบคลัตช์เกียร์ออโต้เหยียบเบรกนะครับ ระบบแอร์ตัวนี้เป็นแอร์ออโต้ นะครับแอร์ออโต้นะ ซึ่งแอร์รถของ Isuzu เนี่ยตอนนี้แผ่นกรองแอร์นะครับสามารถกรองฝุ่น PM 2.5 ได้แล้ว นะครับฟองฝุ่น PM 2.5 ได้แล้วแล้วก็ตัวนี้นะครับก็สามารถที่จะแบ่งแยกอุณหภูมิ2ฝั่งซ้ายขวาไม่ให้เท่ากันได้ด้วย อย่างอันนี้ 21 อันนี้ 18 อย่างเงี้ยครับเพราะว่าบางทีเราไม่ชอบบางทีนั่งกันร่วมกันไปฮะ ภรรยาไม่ชอบหนาวมากแต่เราชอบหนาวๆเราก็ปรับกันไปแยกกันไป นะครับแบบนี้เนาะ นี่สามารถเสียบ USB ตรงนี้ได้นะครับแล้วตรงนี้ช่องต่อไฟ นะครับผม ตัวนี้นะครับทุกท่านจะเป็นระบบนะครับการทำงานของตัวช่วยลงทางลาดชันนะครับผมกดไปปุ๊บ ก็จะมีสัญลักษณ์สีเขียวขึ้นที่หน้าจอแบบนี้เห็นไหม นะถ้าเราไม่ใช้งานกดออกมันก็จะหายไป นะครับและก็คันนี้นะครับเป็นเครื่อง 3,000 ระบบเกียร์เครื่อง 3,000 ตอนนี้นะครับจะเป็น 6 เกียร์เดินหน้า และ 1 เกียร์ถอยหลังแล้วนะครับผมแรงม้าจะอยู่ที่ 190 แรงม้านะฮะถ้าเปรียบเทียบก็มีม้า 90 ตัวครับไม่ใช่ 90 เมตรนะ <laughs> 90 ตัวนะครับถ้า 90 เมตรเดี๋ยวท่านอาจจะถูกจับได้อันนั้นนะฮะ นะมีแรงบิดนะครับ450 นิวตันเมตรนะครับคือแรงบิดเนี่ยผมจะยก ถ้าบางท่านยังไม่รู้นะฮะ ก็ผมจะแนะนำอย่างนี้ครับแรงม้าเนี่ยถ้าเราเปรียบเสมือนมีม้า400ตัวเงี้ย นะมีม้า400ตัวเนี่ยลากของไปใช่ไหมมันก็ม้ามันแสดงถึงสัญลักษณ์ของความเร็วอยู่แล้วเงี้ยครับ ยิ่งถ้าลากของเอ้ยไม่ใช่190แรงม้าถ้ามีม้า190ตัวเงี้ยเวลาดึงของใช่ไหม มันก็จะแบบว่าสมมติของชิ้นหนึ่งเงี้ยมันก็190ตัวมันก็ทำให้ได้ไปไวมากขึ้นใช่ไหมเพราะว่าการช่วยดึงมา190ตัว190ตัว190แรงม้าเนาะ แต่ถ้าเกิดแรงบิดนะครับผมก็จะเปรียบเสมือนแบบ The Hulk แล้วกัน The Hulk 450 คนช่วยกันดึงของอันเนี้ยมันก็จะทำให้ ของเนี่ยมันเคลื่อนที่ไปได้เร็วขึ้นนะครับ กับน้ำหนักที่มันมากอย่างเงี้ยครับมี The Hulk 450 คนเงี้ยมันก็ดึง ทำให้ดึงของไปได้ไวขึ้นอย่างเงี้ยครับนะก็ยิ่งมีเยอะก็ยิ่งดีนะครับมีเยอะก็ยิ่งดีนะครับมันก็ช่วยในเรื่องของน้ำหนักในเรื่องของการบรรทุกนะครับแล้วก็การออกตัวที่ดีขึ้นนะครับผม และอีกอย่างหนึ่งครับที่เท้าแขนตรงนี้เป็นวัสดุหุ้มหนัง นะครับแบบนี้นะ โอเค ส่วนประตูด้านท้ายนะครับของตัว ZP นะครับการดีไซน์การตกแต่งก็จะเหมือนแถวหน้านั่นแหละนะครับมีการหุ้มหนังวัสดุบุนุ่มเดินด้ายสีขาวให้เหมือนกันหมด นะครับผมแล้วก็เบาะด้านหลังนะครับก็จะมี ช่องใส่พวกเอกสารใส่ของต่างๆนะครับนะเป็นหนังหมดทั้งตัวเลยนะคืออย่างผมเนี้ยที่ใช้เป็นรถเก๋งอยู่ Honda Jazz ใช่ไหม คันที่แฟนใช้อยู่เนี่ยก็คือเหมือนข้างหลังอ่ะมันไม่เป็นหนังนี้ครับทุกท่าน แถวหลังนะมันเป็นกำมะหยี่ไงแต่อันนี้คือเขาทำเป็นหนังให้หมดนะมันก็ทำให้ดูแลทำความสะอาดได้ นะครับแล้วก็ ตัวนี้นะครับจะได้แอร์แถวหลังมาแล้วนะครับแอร์แถวหลังมาแล้วสามารถเปิดปิดตรงนี้ได้นะครับแต่ว่าความเย็นต่างๆจะขึ้นอยู่กับด้านหน้าอย่างเดียวเลยด้านหน้าปล่อยมาเย็นแค่ไหนเราก็มาเย็นเท่านั้นแต่มีคำถามที่ว่าแล้วถ้าด้านหน้าเปิดไม่เท่ากันล่ะสมมติฝั่งซ้าย18ฝั่งขวา25เขาก็จะเอาไอ้2ค่าตัวนี้มาเฉลี่ยนะครับมันก็จะมาครึ่งหนึ่งของตัวนั้น นะครับค่าเฉลี่ยนะมันก็ตัวนี้ก็จะเป็นช่องเสียบ USB ได้นะครับทุกท่านนะ นี่ ที่เท้าแขนนะครับอยู่ด้านหลังนี่ สามารถวางแก้วน้ำอะไรได้หมดนะครับ นี่ครับข้างบนก็มี ไฟส่องแผนที่ให้ลำโพงเป็นแบบ surround รอบทิศแล้วก็ที่บังแดดด้านหน้านะครับเป็นแบบกระจกแล้วก็มีไฟด้วยนะครับทุกท่าน นี่ เห็นไหม นี่มีมาให้เรียบร้อยหมดนะครับ ก็โดยรวมนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ก็สีรถสีนี้ก็เป็นอีกสีหนึ่งนะครับที่ขายดีในปัจจุบัน สีเทาดำ นะสีเทาดำนี่สวยไหม นะครับ นี่แล้วก็เพื่อความ ชัวร์เรื่องราคา <laughs> นี่ พาไปดูที่ราคากันเลยครับทุกท่าน 986,000 บาท นะครับ 986,000 บาทเห็นไหมยกสูงเกรด ZP เกียร์ธรรมดาเครื่อง 3,000 แล้วก็สีนะครับก็จะมีสีส้ม เทาดำ ขาวมุกบอลเงินดำส่วนสีน้ำเงินอันนี้จะมีเฉพาะเกรดตัว M เท่านั้นนะครับถ้าเป็นรถปิกอัพนะ ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับรถรุ่นนี้ก็ ถือว่าให้ออปชันมาครบเลยทีเดียวนะครับสำหรับในเรื่องของความปลอดภัยถุงลมนะครับมีให้คู่หน้านะครับผม1คู่หน้านะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องของเซลต้นอีซูซุด้วยแล้วก็อยากให้ผมทำคลิปรีวิวอะไรก็คอมเมนต์กันมาเยอะๆแล้วกันนะครับช่วยกันจะได้มีคอนเทนต์ออกมาทำคลิปให้ทุกท่านได้ดูนะครับก่อนตัดสินใจซื้อรถหรือกำลังศึกษาหาข้อมูล ครับผมวันนี้ก็สวัสดีครับผม